Partout.
ปลาทู ได้เลิกทอดปลาแล้วจ้ะ แดงแล้วก็เหลือง
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าย่าเอาบ้านพักคนชราสาขาที่1ของเมืองมาฝากค่ะ พอดีขับรถผ่านค่ะ วันนี้ป้าย่าไปทำ
นี่แดงแล้วก็เหลือง
งานข้างนอกนะคะ คือบ้านให้เช่าของเทศบาลค่ะ เป็นรายได้ของเทศบาลนะคะ วันนี้ป้าย่าทำแกงเขียวหวานมาให้เพื่อนร่วมงานกินด้วยกันค่ะ
มากินข้าวพักเที่ยงด้วยจ้า แล้วสปีดเจ๊อีกแกเอาบินนะ
<laughs> Jo, vi skal ta bilde.
อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆ
Mm.
สเต็กได้แล้ว
Mm.
เพื่อนร่วมงานชอบมากเลยค่ะ คนที่นอร์เวย์เขาชอบ
Mm. Den var sterk, men den var god.
ทานอาหารไทยมากๆค่ะ
Litt er det for deg?
Litt sterk, men nei, men jeg syns det er godt.
Det er greit?
Ja. Veldig greit.
Det er like sterk mat, altså.
ได้เลิก
ทอดปลาแล้วจ้ะ ว่าจะนึ่งกับแจ่วเนาะ พอเกลือไหมเนาะปลาทอดแดดเดียวเนี่ย ปลาแดดเดียวทอดเนี่ย <laughs> Hei folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตำบักฮุงจ้ะมื้อนี้ตำบักฮุงเนาะ ทอดปลาจ้า โอ้ยโอ้ย นั่นแหละ บักฮุงซื้อมาเมื่อวานเนาะที่ให้ดูจ้ะ นั่นแหละก็เลยจะตำเดี๋ยวมันจะเหี่ยวก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไม่ได้กินแซ่บๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าย่าไปตำก่อนนะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you.
ค่ะแล้ว
And
สมาเกดินฟิส อีเกใบนะดา
Ja.
Lukter godt.
Mm.
Smake. Hva er det? อร่อยไหม
Partout.
ปลาทู ปลาทู เดี๋ยว ลุงชิมก่อนป้าอีกนะ
Ja.
ป้ายังไม่ได้ชิมเลยนะคะ มา ชิม
Partout.
ปลาทู อืม อร่อย อร่อยมาก มาเด้อ กินข้าวสวยจะไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวว่าจะนึ่ง แช่ไว้แล้วจะไม่ได้นึ่งหิว <laughs> ดูดูฮะแม่ ส้มตำ ไม่ได้ใส่อะไรจ้ะส้มตำตำบักหุ่งอย่างเดียวเลยจ้ะใส่บักกอก
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ไม่เคยชิมแล้วบอกไม่อร่อยเออแกเคยชิมแล้วจากครั้งแรกเลย เมื่อ5 ปีที่แล้ว เมื่อ8 ปีที่แล้วสิไม่ใช่5 ปี8 ปีที่แล้วแกชิม ส้มตำปลาร้า Har du smakt en gang แล้วแกก็ไม่ชิมอีกเลย ขอกินก่อนนะเจ้า เผ็ด ลุงอิ่มแล้วจ้ะ ส้มตำก็แซ่บแซ่บ ปลาไหมแซ่บจ้ะ กินตรงเนื้อหน่อยสิ ตัวเมื่อกี้ให้ลุงไปเนาะ หนังเนี่ยแกไม่กินนะจ๊ะ แต่เรากินหมดเลยเนาะ มันทอดกรอบอ่ะ อร่อย <laughs> โอ้ย ยายเอ้ย ลูกสาวล่ายายเนี่ยทำปลาแดดเดียวเป็นแล้วเด้อ <laughs> บักนัด หรือว่าสับปะรด นี่จ้ะ ที่วันก่อนซื้อที่ไปปอกที่ทำงานเนาะให้เพื่อนร่วมงานกินด้วย แล้วทีเนี้ยแวะร้านค้าอีกนะคะ เขาก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ แล้วก็ <coughs> เลยซื้อมาจริง แล้วก็เห็นพี่เขาปอกไม่ได้ปอกตัดอันนี้เหมือนป้าย่าเนาะนี่เขาตัดอย่างนี้เริ่มต้น วะ Skal du YouTuber?
Nei. <laughs> Du er YouTuber.
Ja.
Har du mange følgere?
100
500?
000.
1000? Får du penger?
Jo.
Hvor mye?
มี เดี๋ยวจะปอกไปกินบ้านแม่ย่าค่ะ ลูกชายแซวเขามาแกล้งเรา บอกคนติดตามเยอะหรือยังก็เลยบอกว่า100,000ละ
I karantene når han reiser til Thailand nå?
Ja.
Nå drøyer skal du dit da?
ภูเก็ตอะคันการันเตเนี่ยอีภูเก็ต
Hvor lenge da?
Hvis du får vaksine, hvis du fikk det, det er 10 dager.
Ja, hvis du ikke fikk vaksine da?
2 uker.
<laughs> Ja, kan være der en måned, da, så kan sitte i karantene når han kommer hit igjen.
Ja.
Nei, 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 det går ikke an å reise dit da, Rama.
Men hvis du har certificate, hva er det? Du
Vi tror
kan en uke karantene.
Ja.
นี่เสร็จแล้วค่ะ เป็นสับปะรดนะคะ อันเนี้ยเป็นสับปะรด <laughs> บักนัดจ้ะ
Jeg hadde ikke fått den på
ลุงแซวแม่ค่ะว่าทำไมถึงไม่เดินมาทางนี้ เขาไม่ได้ยืดขายาวซะหน่อย มาดูบรรยากาศแม่ลูกคุยกันค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen.